บัตรประชาชนเนี่ยอ่ะ
นี่ผมจับดมดูพี่แล้วพี่ไม่ถือแล้ว
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วสไตล์ยายภาคน
แล้วเนี่ย
คู่วายอะไรเนี่ยนะ
เก่า
คือแม่เนี่ยแค่เซ็นชื่อ
มาเจอกันอีกแล้วมื้อนี้จ้า
ผู้เบิกผู้ถอน แต่รายละเอียดคนอื่นเนี่ย
มาคุยเป็นหมู่แหน่
ตำรวจเป็นคนเขียน
มาขอกำลังใจ
นะแต่เรารู้แล้วว่าตำรวจเป็นคนเขียน
มื้ออื่นยายภาสิไปทำงานแล้วเด้อจ้ะ
เรารู้แล้วนะตอนนี้
มื้ออื่นยายภาจะไปทำงานแล้วนะคะ
เนี่ยอันนี้ให้ดูนะว่า คือ
มื้ออื่นสิไปเริ่มงานหม่องใหม่เด้อค่ะ
วันที่เกิดเหตุคือ ใช่ไหมพี่หนุ่ม25 กรกฎาคม 50 ไม่เป็นไรที่เปิดได้
มาคุยกันแหน่มาขอกำลังใจแหน่
อันนี้ไปถอนเงิน25 กรกฎาคม 50เนี่ย
มาขอกำลังใจนะคะมื้อนี้
ถ้าหากว่า คุณไม่ได้เอาเข้าไปเนี่ย แล้วทำไมเขาถึงไปเบิกเงินวันที่ 25 กรกฎาคม
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
50 ที่โลตัส ช่วงประมาณเย็นๆค่ำๆถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้เอาแม่ไป
ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่ได้เอาลูกไปนะ
สวัสดีจ้า
ผมมีหลักฐานยืนยันตรงนี้อยู่ไม่พลาดเลย
น้องดอลล่าสวัสดีจ้า น้องบีมสวัสดีจ้า
แต่ยังไม่ปรากฏเพราะว่าอยู่ระหว่างการสอบสวน นะเอาผมถามผู้จับกุมอ่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะพี่ภาจะมาขอกำลังใจหน่อยว่าพรุ่งนี้พี่ภาจะไปทำงานแล้วเด้อพี่ภาสิไปเฮ็ดงานแล้วเด้อเบิ่งอ่านมึงก่อน
หนึ่งคุณใช้อำนาจอะไรเนี่ยพาตัวสี่คนพ่อแม่ลูกไป หมายค้นไม่มี หมายจับไม่มี คุณมีสิทธิ์อะไรเอาเด็กสองคนเนี่ย ไปขังไว้ที่กระท่อมตรงปั๊มน้ำมันนะ ค่าปั๊มน้ำมันผมก็มีพี่หนุ่ม
พ่อใหญ่นี่ละว่าหยังหนอ
เนี่ยให้ดูก็ได้
อันนี้100,000 บาท
สวัสดีจ้าน้องบีมสวัสดี
100,000 บาท
อันนี้คือจ่ายเข้าไป
จ้า สวัสดีจ้าน้องดอลลาร์
โอนให้เข้าไป
ไม่ถอนเงินสด
ถอนเงินสดให้เขาเลย อ๋อ
ถอนเงินสดเขา
ฮัลโหล
แล้วมีหลักฐานเหรอพี่อันเนี้ย
แอบค้างรั่วจ้า
นี่
น้องดอลลาร์แอบค้างรั่วป่ะจ้า
นี่คือปั๊ม
มื้ออื่นพี่ภาสิไปทำงานแล้วเด้อ
10 ปีก่อนนะครับมันมีภาพนะภาพสี
ขอกำลังใจแหน่ ขอหัวใจรัวๆให้พี่ภาแหน่
ปั๊มเนี่ยคืออยู่ตรงกระท่อมที่อยู่หลังปั๊มปัจจุบันเนี่ยเขากั้นรั้วแล้ว
ไปทำงานมื้ออื่นเพิ่นบอกว่าให้เริ่มต้นงานใหม่
ปั๊มนะ เนี่ยปั๊มนะครับปั๊มเอสโซนะ
เพิ่นให้ตารางงานมา 3 มื้อพุธพฤหัส
คือตรงนี้ผมมีหลักฐานหมดอยู่แล้วคุณ
ผมถามนิดนึงไอ้ 100,000ที่เอาให้เขาไปเนี่ยค่าอะไร
ศุกร์ค่ะเมื่อวันแรก 9 โมงถึงบ่าย 2 โมงครึ่ง
ถ้าเขาไม่ยอมถอนให้เขาเขาก็จะเอา
วั น
กับลูก
พฤหัสกับศุกร์
ครอบครัวนะคะไปทำคดีต่อ
8 โมงถึงบ่าย 2 โมงครึ่งเว้ยสู้ๆยายภาสู้ๆจ้า
ก็คือหมายความว่าถ้าเกิดไม่จ่ายเงิน100,000ให้เขาเขาจับเขายอมปล่อยตัว
น้องบีมสู้ๆจ้า
ก็เลยจ่ายให้แล้วเขาปล่อยไหม
น้องดอลล่า
ปล่อยแม่ปล่อยลูกอีก 2 คนแต่ผัวเนี่ยโดน
คิดว่าพี่ภาสิเฮ็ดได้บ่เอา ถ้าเบิ่งเด้อว่าสิเฮ็ดได้บ่
อ่ะโอเคนะฮะตอนนี้เราอยู่ในสายกับพลตำรวจตรีชุมพลชาญชนะโยธินนะฮะท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีสวัสดีครับท่านผู้บังคับการครับ
แต่ว่าคิดว่างานนั่นสิเฮ็ดได้อยู่ดอก <laughs> งานน่ะพี่ภาคิดว่าสิเฮ็ดได้อยู่ดอกเนาะ แต่ว่าขอให้เจอ
สวัสดีครับตำรวจบัญชาครับ
เจ้านายดีๆเพื่อนร่วมงานดีๆเนาะ
ผม ตำรวจตรีชุมพลครับ ครับท่านครับกรณีที่เกิดขึ้นนี่ทางคุณอัจฉริยะได้มีการไปร้อง
ก็เลยเข้ามาขอกำลังใจทุกคนค่ะขอกำลังใจจากทุกคนทุกคน
ข้อเท็จจริงเริ่มมีการตรวจสอบหรือยังครับท่านครับ
ทุกคน ทุกคนทางบ้านเด้อ
ขณะนี้นะทาง
ขอฮัลโหลไฮไฮ
สำนักงานตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีก็ได้
เพิ่นขอขึ้นน้องบีม แต่ว่ายังบ่อันนั้นดอก เพราะว่า
ตอนนี้
<laughs> เนาะ เดี๋ยวเฮาคุยกันก่อนนะ
แล้ว ข้อเท็จจริงมันจะมีการเปิดเผยออกมาไหมครับว่า
How are you?
เขามีการถูกอุ้มไปแล้วก็ทำร้ายร่างกายทารุณกรรมมีการเรียกเงินนี้อะไรท่าน
Yes, I'm fine, thank you. And you? ไปไสน้อ อันผู้จัดการผู้ควบคุมห้องนี่ไปไสน้อ มาฉลอง จ้าน้องบีม เดี๋ยวมื้ออื่นพี่ภาไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานแล้ว ตอนบ่ายๆเลิกงานบ่าย 2 โมงครึ่งมื้ออื่น กำลังตำน้ำยาขนมจีนบ่จ้ะ
คงจะได้เชิญ
เปลี่ยนแผนแล้วพี่พาเปลี่ยนเมนูแล้วตอนแรกว่าสิกิน
เกี่ยวข้องมาสอบปากคำพร้อมทั้ง
ใน
รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
น้ำยาไก่โอ้บ่แม่นว่าสิกินแกงเขียวหวานเนาะไอ้ขนมจีนว่าซ่านว่า
นะครับแล้วก็ ถึงจะสรุปได้ว่าอย่างไรครับแล้วก็ยืนยันว่า
ไปเบิ่งในตู้เจ้าของบ่มี
ทางตำรวจเราก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
พริกแกงเขียวหวานเลยน้องบีมมีแต่พริกแกงแดง
ตอนนี้เนี่ยนะฮะทั้งหมดเนี่ยเขาบอก12 นายนะฮะที่ได้มีการอุ้มไปนะครับ
บ่ได้กินดอกมื้อนี่ เปลี่ยนแผนแล้วเอาปลาหมึกออกมาแล้วผัดกะเพราปลาหมึกคือเก่าพอดีสิห่อข้าวนำมื้ออื่น
ตอนนี้มากกว่า 10 นาย ครับบางคนบอกมาแล้วแต่บางคนบอกยังอยู่
ห่อข้าวไปทำงานนำจ้ะ
แล้วบางคนเนี่ยเหมือนกับอ
สวัสดีทุกคนที่แวะเข้ามานะคะ
ยู่กับทางปทุมด้วยใช่ไหมฮะ
แวะเข้ามาแล้วก็เคาะใจให้เด้อท่านเศรษฐีทั้งหลาย <laughs> ตอนนี้เตือนยายพาบ่มื้ออื่นสิไปเริ่มงานใหม่
คือ ก็มีทาง ขณะนี้นะครับที ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับขณะนี้ที่ว่าฟังจากข่าวทางสื่อมวลชนนะคือในขณะนี้ทางกองปราบปรามก็ยังไม่ได้แจ้ง
สู้สู้สู้ มื้ออื่นหนูก็ไปเรียนจ้า แม่นละเพิ่นเนาะ อันขาดเรียนหลายมื้อ
มาที่ต้นสังกัดนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นที่ตรวจสอบได้ก็คือ
โอ้พี่พาเฮ็ดการบ้านบ่ได้เลยซอยเฮ็ดแหน่เด้อ
ก็มีทางด้าน ในขณะนั้นนะครับ
ครูส่งการบ้านมาให้อีก 3 ข้อ
มีทางที่ ไป
ชื่อก็ได้นะครับไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้นะฮะ
อุ้ยปวดหัวตึบข้อเก่ายังบ่ทันได้ส่งอีก
อ๋อได้ครับก็มีทางผู้ร้องที่ร้องนะครับ
ขาดอีกข้อหนึ่งบ่ทันส่ง
ก็ยังมีสังกัดอยู่ที่
I love you.
จังหวัดปทุมธานีครับ
I have husband.
ครับผมก็ยังอยู่นะฮะยังอยู่ ทาง
Thank you very much.
ครับแต่ว่าราย
ปทุมนะ
<laughs> I love you.
ชื่อเนี่ย ผมก็ไม่ทราบว่ามีใครบ้างแต่ว่าเบื้องต้นทราบว่าบางส่วนก็ยังรับราชการอยู่
โอ้ย
ที่
Thank you, thank you, thank you.
ปทุมธานีครับ
ครับผมแต่ เรื่องนี้ถ้าเกิดว่ามีการพบว่ามีการกระทำความผิดจริงนี่คือมีการย้อนหลังเลยนะฮะ
But I have husband. <laughs> สิมาบอกหาเฮาจั่งใดเนาะโอ้ยเป็นตาเล็ดตวน
ถ้า มีความผิดจริงก็ต้องดำเนินการ
พ่อใหญ่นี่ก็ได้ซะเป็นเว้าไปทั่วข้อยก็มีแฟนแล้วเนาะ
ตามระเบียบกฎหมายต่อไปครับ
หวัดดีค่ะน้องยาหวัดดีจ้า
ถ้าตรวจสอบพบนะครับ ก็ต้องดำเนินการให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ
หวัดดีที่แวะเข้ามานะคะ
ครับผมการ
พี่พาขอใจด้วยนะคะใครแวะเข้ามาขอใจด้วยนะคะ
นี้ใน 14 ปีก่อนทางเดิมที่มุมของท่านมองว่า
สิมาบอกว่ามาขอกำลังใจแหน่มื้ออื่นยายพาสิไปเฮ็ดงานแล้ว
มันชัดเจนทางกฎหมายหรือ หลักฐานต่างๆนานาเนี่ยมันต้องแน่นพอแค่ไหน
คือเพราะว่า
สิไปเฮ็ดงานแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะน้องยาหวัดดีค่ะ
มันเป็นข้าราชการตำรวจถ้าจะลงโทษทางวินัยหรืออะไรก็ต้อง มีความชัดเจนในเรื่องหลักฐานนะครับเพราะว่าเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายเหมือนกัน
ตื่นเต้นคักยังวะ ใจเต้นตุบตับตุบตับตุบตับอยู่
แต่ก็เดี๋ยวก็คงจะต้องคณะกรรมการก็คงจะต้องเชิญ
ใครเนาะหวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะสาวสวย หวัดดีทุกคนที่แวะเข้ามานะคะ
ผู้ร้องนะครับมาให้ ข้อเท็จจริง แล้วก็
หวัดดีทุกคนที่ให้กำลังใจยายพานะคะ <laughs> มื้อนี้คือบ่มีผู้จัดการมาดูแลเฮาเหรอ
อาจจะมีหลักฐานเพิ่มเติมเนี่ย ซึ่งทาง คณะกรรมการก็จะต้องรวบรวมตรงนี้ครับแล้วก็ ประเมินดูว่า มี
<laughs> ผู้จัดการเฮาหายไปไสหมดนี่น้องบีม
ที่จะลงโทษได้ไหมถ้ามีความชัดเจนทาง
<laughs> หายไปไสหมด
ผู้บังคับก็จะต้อง
สิมาเว้า
ลงโทษทางวินัยอยู่แล้วครับ
ครับผม
สิมาขอกำลังใจทุกคน
ท่านครับ ขออนุญาตพอดีคุณอัจฉริยะอยากจะมีข้อสอบถามนิดนึงครับ
มื้ออื่นสิไปเฮ็ดงานแล้ว สู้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 
เชิญครับพี่ระยะเชิญครับ
<laughs> ยายพาสู้สู้
ท่านครับพอดีผมนัดที่นี่ครับเกียรติภาคภูมิจิตรครับทางคุณสัมภาษณ์
สู้ตายค่ะ เพิ่นวางใดอ่านอ่านก่อนอ่านก่อนสวัสดีค่ะน้องแอนเฮ็ดหยังน้อ
ไว้วันพฤหัส 10 โมงครับที่ผมจะไปยื่นหลักฐาน มอบให้
โอ้พี่พาไปเฮ็ดงานทำความสะอาดตอนน้องหลา
ท่านสุรที่
ครับ
ไปเฮ็ดงานทำความอ๋อน้องจง
เดี๋ยวได้ประสาน
แล้วก็
น้องจงสวัสดีจ้า
จะให้ดูครับนะว่า
อันพี่พาเปลี่ยนงานใหม่แม่ล่ะน้องจง
คืออันนี้มันเป็นข้อได้เปรียบนะครับท่านผู้การต้องแยกออก
สวัสดีเด้อจ้า
เราเอาเรื่องของว่าเขาใช้อำนาจอะไรในการเอาคดีของลูก
พอดีเพิ่นนั่น เพิ่นให้ไปเริ่มงานใหม่เฮ็ดงานทำความสะอาดอยู่โรงแรมล้างส้วมล้างส้วม
ไปฟ้องลงมา 5 ใน การพรากผู้เยาว์
คัดส้วมจ้ะคัดส้วมเออเป็นตาหน้าได้ตนอยู่ยังว่า
นะครับ แล้วก็ มีการปล้นเอา เงินสดนะครับที่อยู่ในกระเป๋าของแม่เนี่ย
คิดไปก็ได้ตนในของอยู่ดอกแต่ว่าก็ดีคือกันที่ได้เฮ็ดงานค่ะเพราะว่าพี่ภาอยากเฮ็ดงานแหมแบบ
30,000 แล้วก็ไปบังคับไปขอเงินที่ธนาคาร อีก 100,000นะครับ แล้วก็มีการคืน
อยากได้งานแหมจ้ะ
เงินสดมาให้แม่เนี่ยก็บอกให้แม่ร้องขอว่า
เคยเฮ็ดงานแล้วประมาณ2 เดือนก่
ไม่ยอมให้ลูกไปเนี่ย
อนปีใหม่น่ะจ้ะดีคักยังวะ
12 คนเนี่ย ซึ่งตอนนั้นอายุ12กับ
พอเห็นเงินเพิ่นแล้วดีใจคักน้องจงเอ้ยบ่อยากพาก
15นะครับ ซึ่งก็เข้าข่ายพรากผู้เยาว์ด้วย ผมก็เลยเรียนท่านผู้การว่าเดี๋ยวลงข้อหาครับ
เห็นเงินเพิ่นดีใจหลายแต่ว่าอั่น
ผมนัดทางท่านผู้บัญชาการภาคหนึ่งไว้แล้วครับ 10 โมง
ก็สิอดเอา
ครับ
รับทราบครับรับทราบครับท่านสารวัตรครับเดี๋ยว
ดอกจ้ะ ตอนแรกว่าสิกลับบ้านเดือนนี้
ผมจะได้ประสาน
บัดนี้พ่อเพิ่นบอกว่าให้ไปเริ่มงานใหม่ได้เลยเด้อเธอว่าซั่น
รายละเอียดเพิ่มเติมที่ทางภาคหนึ่งครับ
ครับครับ
ครับผมได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับท่านครับขอบคุณครับ
งานดีจ้าน้องบีม พี่ภาก็คิดว่าดีจั่งซั้นล่ะ
คุณครับ
<laughs> คิดว่าดีอยู่เพราะว่าเราเคยเฮ็ดแล้ว
เรื่องนี้ความยากมันอยู่ตรงไหนพี่ผมคดีมา 14 ปี
มันเฮ็ดได้อยู่หั้นนะก็สิสู้เอา
ไม่ยาก ที่ไม่ยากเพราะว่ามีหลักฐานอยู่
น้องจงสำบายดีบ่จ้า
ภาพยังมี เอกสารในศาลมี
<laughs> ติดตามกันมาโดนเนาะเฮาเนาะน้องจงเนาะติดตาม
ข้อพิรุธข้อเท็จจริง
ช่องพี่ภานำแหน่เด้อจ้าน้องจง
ที่ปรากฏในศาลมี มีพยานเห็นตอนอุ้ม
ฝากช่องนำแหน่เด้อฝากช่องพี่ภานำแหน่
มีพยาน
พยานเห็นด้วย
สไตล์ยายภาคนเก่านะคะ
มีพยานเห็นตอนอุ้ม มีการเอาทรัพย์สินไปขาย
เดี๋ยวพี่เซียน
มีการเอารถ2 คันไปขาย
ครับ
นะครับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ นะแล้วก็ตัวแม่เองเนี่ยก็มีการขอเงิน
<laughs> เดี๋ยวพี่ส่งให้เด้อน้องจงหวัดดีค่ะ สบายดีจ้า
เดี๋ยวเราก็พิสูจน์ลายมือไม่ยากอยู่แล้วว่าลายมือใครที่มีการเพราะว่าต้นฉบับอยู่ที่ศาลนะครับ
<laughs> ตื่นเต้นแหมน้องจงตื่นเต้นสิได้เฮ็ดงานสิได้งานหม้องใหม่เลยตื่นเต้น
ว่าใครเป็นคนเขียน ใน ใบเบิกเงินเพราะว่าแม่เนี่ยแม่เป็นชื่อ
<laughs> งานหม้องเก่าที่เคยเฮ็ดนั่นเพิ่นบอกว่า
อันนี้เราดูรู้เลยว่า คนเขียนกับ คนเซ็นชื่อคนละคนกัน
ให้เราไปเฮ็ด summer ค่ะ
ครับคนเขียนนี่คือตำรวจ
ช่วง summer อย่างเดียวเพิ่
เขียนให้แม่ไปเบิก
นขาดคนเพิ่นจั่งสิจ้างเรา
อันนี้ไม่ยากพี่หนุ่ม
คือมันพิสูจน์ได้หมด
น้องยาเลาว่าหยังอ่านก่อน
แล้วก็ข้อพิรุธของสำนวนคดีเนี่ย
เลาว่าหยัง อั่นบีมไปโรงเรียนแล้วบ่โอ้น้องบีมว่าไปโรงเรียนมื้ออื่นว่าซั่นน้องยา
ที่มีการ อะไรต่างๆมีชัดเลย คือที่ผมทำเรื่องขึ้นมาเนี่ยเพราะอะไร
เพิ่นว่าไปโรงเรียนมื้ออื่นว่าซั่น <laughs> พอดีล่ะพี่ภาเฮ็ดงานเลิ
นะ ถ้าไม่ตัวผมไม่กล้าออกเลยนะเพราะว่า
กงานคือสิเจอกันอยู่ดอกเนาะพี่ภาเลิกงาน 2 โมงครึ่ง
หนึ่งมัน สุ่มเสี่ยงว่าเราไปช่วยผู้ต้องหาที่ค้ายาเสพติด
น้องบีมเลิกงานจักโมงเนาะ
แล้วก็มาฟ้องทั่วประเทศอย่างที่ตำรวจเขาบอก
แวะไปกินตำบักหุ่งก่อนนะห่อข้าวไปนำ
จริงๆเราไม่สนใจเลยข้อร้อง
ห่อข้าวไปพร้อม
เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่ศาลถึงที่สุดแล้ว
สวัสดีค่ะน้องแอนน้องแอนสบายดีไหมคะ
แล้วประเด็นคือคุณใช้อำนาจอะไร มาเอาแม่ไปมาเอาลูกไป
<laughs> น้องแอนเฮ็ดหยังอยู่เนาะนั่นเนาะ
คุณใช้สิทธิ์อะไร ถูกไหมแล้วคุณใช้สิทธิ์อะไรในการเอาเงินสดของเขาไป
พี่ภาสิไปเฮ็ดงานแล้วสิไปเฮ็ดงานแล้ว
มีสิทธิ์อะไรที่มาบังคับเขาไปเอาเงินของธนาคาร
พ่อใหญ่นี่เจ้าเป็นหยังคือไห้
ใช่ไหมครับเอกสารบันทึกจับกุมเรามี
<laughs> กลับ
ครบถ้วน
หยังน้องบีมอ่านก่อน
นะครับ ว่าใครบ้างเข้ามาร่วมจับกุม
กลับมาบ่ล่ะ
แล้วก็ผมเชื่อว่าใน12คนนั้นน่ะ
ไปอยู่คัน
มีคนมาเซ็นชื่ออย่างเดียวไม่ได้ร่วมจับกุมอ่ะ
ให้ไป พี่เปิดช่องอะไรของพี่ภาอันนั้นล่ะหนู
ซึ่งผมก็เชื่อว่าหลังจากที่ เรามีการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วเนี่ย
สไตล์ยายพาคนเก่านั่นแหละน้องจง
เขาต้องออกมาบอกว่าเขาไม่ได้เซ็นเขาไม่ได้ไป
สไตล์ยายภาพา in Sweden เด้อน้องจงเด้อเข้าไปติดตามพี่ภานำแหน่
มันก็จะ เป็นประโยชน์ อีกอย่างหนึ่งเรื่องของคดี
โอเค
ถ้าเขาบอกว่าเขาไป
ฝากช่องพี่ภานำแหน่
ผมก็จะตรวจลายมือ
<laughs> เฮ็ดแต่โดนแล้วว่ามีคนติดตามเลย
ว่าลายเซ็นเขาเนี่ย เป็นลายเซ็นของตำรวจที่ลงชื่อในบันทึกจับกุมไหม
<laughs> เบิ่งก่อนน้องแอนระวางใดโอ้ยอย่าแม่นผู้เฒ่า
แต่ของพ่อเองก็คือ เรา เป็นเรื่องรอง
สวัสดีจ้าสบายดีจ้าพี่พายสบายดีบ่พี่พายสบายดีล่ะเอ้ยตื่นเต้นหลาย YouTube จ้า
เป็นเรื่องรอง เป็นแค่ตัวเสริมขึ้นมา แต่ว่า หลักจะอยู่ที่นี่
อยู่ที่แม่กับลูก
จ้าน้องจงจ้า
ซึ่งเราเตรียมแผนไว้สองแผน
ตั้งผู้คุมจ้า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 โอเคโอเค
นะครับเนื่องจากอายุความของแม่
ณบัดนาวน้องบีม
20 ปี
ณบัดนาว
ผมไม่ขายอายุความ แม่กับลูก
ผู้คุมหายไปไสหมดเนาะ
ผมเอาตัวนี้มาใช้ นะครับ
อัน
ส่วนของพ่อเนี่ยเป็นตัวรอง
ของเฮาก็หายไปหมดแล
นะครับ พ่อก็เป็นพยานที่เห็นเหตุการณ์
้ว
โอเค
บีมบีมอะไรนะบีมอะไรนะบีมอะไรบีม
แต่ว่าผมอยากให้แม่เล่านิดนึงว่า ตอนที่เขา ถูก
บีม 85 บ่
ข่มขืนเนี่ย แล้วก็เข้าห้องน้ำเนี่ยแล้วเสร็จแล้วออกมาเนี่ยตอนที่พ่อเขาถูกซ้อมเนี่ย
B E
แม่เขามาทำอะไรกับทำไมถึง ถูกเตะสลบ
B W E
ยังไงครับแม่ทำไมถึงถูกเตะสลบคือ
B
ก็เขาก็เอาแฟนออกมาใช่ไหมคะ
85
ออกมามาแล้วก็มาตีมันค่ะแล้วก็มาถาม
บ่มีเด้อน้องบีม
เรื่องราวมันที่แบบว่ายาหนูเขาก็ทิ้ง
บ่มีแหม
สามีหนูทีนี้ เขาเตะเขาต่อยเขา
BEEM
แบบเขาเตะนะเขาวิ่งมาจากนู่นเขาก็เตะเตะอย่างเงี้ย
85 มันคือบ่มี
คือวิ่งมาแล้วเตะ
เตะสวนเลยแล้วหนูก็ขอร้องเขาว่าอย่าทำ หนูก็บอกแฟนบอกว่าถ้าทำก็รับสารภาพแฟนบอกว่าไม่ทำไม่ได้ทำนะคะ
คือแฟนก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำ
แล้วก็วิ่ง ใช่ก็วิ่งมาก่อนหนูก็วิ่งไปกอดสามีอะค่ะ
BEEM 85 คือบ่มีน้องบีมอ๋อเห็นแล้ว
ไปวิ่งไปกอด
เป็นผู้จัดการให้เด้อน้องบีมเด้อ
แล้วเขาก็มาเตะสามีหนูทุบเตะแล้วก็หงายท้องแบบสลบไปสักพัก
พี่พากดชื่อบีมตรงเขียนจ้าน้อง
ก็ลุกขึ้นมา
จ้าน้องแอนพี่ตั้งแล้วค่ะ
ลุกขึ้นมาแล้วยังไงฮะ
ลุกขึ้นมาเขาก็ถามอีก
เพิ่นบอกว่าสวัสดีจ้าน้องแอนว่าสั้น
แล้วทีนี้
ลงชื่อมาทางจ้าจ้าน้องจงจ้าเดี๋ยวพี่พาส่งให้หนูเด้อจ้า
ไม่รู้จะขนาดนั้นแล้วเขาก็เลยได้ยินเสียงโทรศัพท์ที่เราเพื่อนเขาที่เรา
แล้วส่งให้หนูฝากช่องพี่พานำหน่อยเด้อ
ยาเจอแล้วอะค่ะ
คือแม่ก็เลยสลบแล้วก็ไปเจอ
ตั้งว่าหลายปีแล้วบ่มีอัน
เลย
ใช่ใช่
บ่มีคน
แม่ผมถามนิดนึงวันนี้แม่กลัวไหมเรื่องความปลอดภัย
บ่มีหมู่เลยน้องจงเอ้ย
ตอนแรกก็กลัวนะคะ
น้องบีมพ่อใหญ่เสือดำแล้วขอขึ้นเว้าเป็นตาย้านแท้
แต่ ถ้ามาถ้ามีที่แบบอยากจะให้
ไม่ย้านเว้าเราบ่เป็นดอก
มารับรู้อย่างนี้ก็อยากจะให้แบบ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะค
มาขอร้องเลย
จุดนี้เราพาไปร้องทางกระทรวง
ะ เข้ามาขอกำลังใจให้ยายพาในเด้อค่ะมื้ออื่นสิไปทำงาน
ยุติธรรมพาไปร้องแล้วครับไปร้องแล้วใช่ไหม
คือพ่อเนี่ยไปร้องมาทุกที่อย่างนี้หรอก
แล้ว
พ่อเขาไม่แบบว่าเป็น
ร้อง
ครั้งนั้นใช่ไหม
ตั้งแต่อยู่ในศาล
ตั้งแต่ที่
ผู้ตรวจการ
ตั้งแต่อยู่ไหนแล้วแต่ร้องมาตลอดจน
ผู้
ในเรือนจำเขาเลยว่านี่ให้ร้อง
เบา เพิ่นเขียนผู้เบาสกลหวัดดีจ้าผู้เบาสกลเพิ่นเขียนเบาสกลเจ้าของอ่านผู้ตรวจการพะนะสร้างว่า
ไม่ทำมาตลอดเวลา แล้วก็ ติดคุกมา 14 ปี เมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว 64 เราไปร้องทั้งกระทรวงยุติธรรมร้องทั้งผู้ตรวจการแผ่นดิน
โอ้ยตาแหม ขนาดใส่แว่นได้นี่สี่ตาก็ยังเป็นอยู่เนาะ เงือดหลาย
ก็ได้กระดาษมาใบเดียว
สำบายดีทุกคนเนาะค่ะ
คือให้ไปร้องที่ไหน นะ
เอ้ามันก็เป็นจังซี่
ไม่ได้ให้คำแนะนำอะไรเลยแล้วก็
มัน อีหยังนี่มันก็เป็นจังซี่ไฟหยังคือมาแดงตาย้านแท้โอ้ย
นักข่าวไทยรัฐ นะ ที่แนะนำลุงเนี่ยให้มาหาผม
ย้านเจ้าของโอ้ยอีหยังคือเป็นจังซี่น่ะ
ผมก็ตรวจดูทุกอย่างผมก็ยังไม่เชื่อที่หนุ่มพูดมา
ฟิลเตอร์บ่โอ้ยคือเป็นจังซี่
ผมไม่เชื่อหรอก แต่ผมมาดูภาพดูอะไรต่างๆเนี่ย
โอ้ย เจอรับบ่ได้
นะ คือคนเราเนี่ยเป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะ
สวัสดีจ้า
ถูกจับเนี่ย
เดี๋ยวพี่พา
ตัวเปียกหมดเลย
มื้อนี้ตอนแรกว่าสิเฮ็
นะตัวเปียกหมดเลย
ดแกงเขียวหวาน
แล้วก็มีรอยบาดแผลถ้าเป็นแพทย์ฉุกเฉินรอยบาดแผลรอยเขียวช้ำ
เตรียมบักเขือเตรียมไก่เตรียมตีนไก่อิหยังเรียบร้อยเรียบร้อย
อะไรต่างๆเหล่านี้
ที่มีหมดนะ
เลย
ผมมีหมดคือ
บัดไปเบิ่งตู้
ต้องบอกว่า
บ่มีพริกแกงค่ะ
คือครอบครัวเนี่ย
มีแต่พริกแกงแดง
จุดหนึ่งคือ
บ่มีพริกแกงเขียวหวานเปลี่ยนเมนูแล้ว
เขาเนี่ย ไม่มีความรู้ด้านกฎหมาย
สิเฮ็
ทนายบอกให้ทำยังไงเขาต้องทำตาม
ดแกง
และที่สำคัญคือทนายเป็นของตำรวจ
โอ้บ่แม่นสิผัดปลาหมึกค่ะเอาปลาหมึกออกมา
นะไม่ใช่ที่เขาไปจ้างมาโดยตรงตอนแรก
จาก ตู้แข็งแล้ว
แล้วพอทนายตำรวจมาเป็นทนายให้ตำรวจ
บ่ได้กินอีกแล้วมื้อนี้ คือเอาบ่เป็นหยังดอกสิ
ครับผม
เวลาหมดแล้วพี่มาแล้วนะสุดท้ายพี่อะไรพี่
ห่ อข้าวมื้ออื่นนำค่ะสิเฮ็ดเผื่อไว้ห่อข้าวมื้ออื่นนำเนาะ
สุดท้ายก็คือ มันถึงเป็นสำนักงานศูนย์เขาต้องมานั่ง ทวงความยุติธรรมอีก14 ปีที่ผ่านมาคือถามว่าครอบครัวเนี่ย
ทุกคนได้กินข้าวกับหยังเนาะจ้ามื้อนี้ กินข้าวกับหยัง
ทุกทรมาน
แฟนจะได้ออกมา เดี๋ยวจะได้
โอ้
โอ้
มีหมู่โทรมาเฮากำลั
ได้ 14 ปีก็ออกก่อนนะคะ เราจะได้ไม่เจอ
งคุยอยู่ อย่าเฝ้ารับเพิ่นเถอะเนาะ
ปีก็เจอที่
หลังจากอย่างไปแล้วเนี่ยนะฮะเดี๋ยวน่าจะมีรายละเอียดเรื่องยังไง
อย่าเฝ้ารับเพิ่นเถอะมันสิคุยบ่สนุกค่ะนะมัวแต่รับโทรศัพท์เนาะ
น่าจะมีการเปิดเผยเปิดโปงอะไรขึ้นเยอะนะสำหรับคดีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปตามดูกันด้วยครับ
หวัดดีค่ะ เพิ่งรับโทรศัพท์อ๋อเหรอคะ เพิ่งรับโทรศัพท์เนาะ เมื่อกี้พี่พาก็ เมื่อกี้พี่พาก็มีสายเข้าแต่ว่าไม่รับค่ะ คุยกันก่อน คุยกันก่อนมื้อนี้มาขอกำลังใจ มาขอกำลังใจจากน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคน จากทุกคนเด้อค่ะมาขอกำลังใจ สิไปเฮ็ดงานเริ่มงานใหม่มื้ออื่น สิไปเริ่มงานใหม่สู้ๆยายภาสู้ๆเดี๋ยวเบิ่งหน้าเนี่ยโอ้ย ขอให้ดีเด้อสาธุเด้อขอให้เจองานที่ดีๆเพื่อนร่วมงานดีๆเจ้านายดีๆเนาะ <laughs> น้องบีมตำพริกแกงแล้วล่ะบ่ น้องย่าไปแล้วบ่น้องแอนได้ยังกินมื้อนี้จ้ะ ได้ยังกินเนาะทุกคนทางบ้านเฮาได้ยังกินเนาะ พี่มื้อนี้พี่พา จักหน่อยสิออกไปซื้อของซื้อนมซื้อชีสซื้อไข่เพราะว่ามื้ออื่นเจ้าของสิไปเฮ็ดงานย้านกลับมาแล้วเมื่อยบ่ได้ซื้อค่ะสิไปซื้อมาไว้มื้อนี้ ก็เลยอยาก คุยกับทุกคนคุยกับเพื่อนๆทุกคนน้องๆทุกคน <laughs> อีหยังน้องแอนพี่อ่านบ่เห็นเดี๋ยวพี่อ่านก่อน มื้อนี้กินผัดกะเพรา รอออกไปอ๋อจ้าน้องแอนพี่พาว่าสิผัดกะเพรามันบ่มีแม่น้องแอนกะเพราบ่มีมีแต่กระเทียมปลาแล้วก็กระเทียมปลาเหลือแล้วก็ต้นหอม สงสัยพี่พาก็สิผัดพริกแกงใส่ต้นหอมละจ้ะ ผัดพริกแกง ผัดพริกแกงใส่ต้นหอมแล้วก็ บ่น่าสิเอากระเทียมปลาใส่เด้ค่ะ <laughs> ซุ้มปลูกไม้ก็หลายเด้น้องแอนซุ้มปลูกไม้กำลังขึ้นในกระถางเต็มเลยค่ะกำลังขึ้นตอนนี้ เอาไว้ถ้าไปผัดกุ้งพี่ว่ากระเทียมปลาผัดกุ้งแซ่บเด้พี่ว่านะ <laughs> พี่พาก็สิผัดใส่ต้นหอมจ้ะมื้อนี้เหลือต้นหอม ก็สิแยกไว้กล่องหนึ่งสิห่อข้าวมื้ออื่นนำ แต่ว่าเพิ่นบอกเพิ่นเขียนมาบอกว่า มีข้าวให้ฟรีแหมพี่พาอ่านบ่เข้าใจหรือว่าจั่งใดเพิ่นบอกว่าเพิ่นเขียนบอกว่า ข้าวมีแล้วเพิ่นเขียนจั่งซี้แหมพี่งงแหมอาหารเพิ่นเขียนว่าอาหารกลางวันมีแล้ว แปลว่าเพิ่นบ่ให้เฮาห่อข้าวเด้เนาะหรือจั่งใดพี่บ่เข้าใจ <laughs> เฮ็ดไปเพื่อไว้หาหิว เพราะว่าเข้างาน9 โมงเลิกบ่าย 2:30ค่ะมื้ออื่น ปลูกเองขึ้นติ นี่แม่หนูพี่ปลูกเองขึ้นอยู่จ้ะกำลังขึ้นประมาณ พี่ได้2-3กระถางแล้วมันเพิ่งขึ้นน้อยๆยาวประมาณนิ้วมือนี่แหละค่ะเพิ่งขึ้น พี่พาเพิ่งปลูกได้2 อาทิตย์นี่ค่ะ ลองเบิ่งเพราะว่าพี่ได้เม็ดมากล่องหนึ่งพี่ก็เลยลองปลูกเบิ่งค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนที่แวะเข้ามานะคะ แวะเข้ามาแล้วสาวอุดรขี้ดื้อวื้ยตะหักกระดอ <laughs> แวะเข้ามาแล้วกดใจขอใจในเด้อค่ะท่านเศรษฐีขอใจพี่พาแน่ <laughs> กดเอาก็ได้ตัวตีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่พาสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าน้องลาอรวรรณสวัสดีค่ะ สำบายดีบ่น้อเฮ็ดหยังอยู่น้อทางนั้น อุ้ยพี่พาเปิดทีวีเบิ่งไฟนะบูว่าบูว่าให้ก็เทคเอาโลด เปิดอัน Workpoint บ้านเฮาไหมค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะบัดสิว่าอันเจ้าคือว่าบ้านเฮาบ้านเฮาแท้ตีจาก Sweden เด้อค่ะทักทายจาก Sweden เด้อทุกคนทางบ้าน <laughs> บัดนี้พี่พาสิไปผัดปลาหมึกแล้วเด้อค่ะเอาปลาหมึกออกมาไว้โดนเติบแล้วสิไปผัดปลาหมึกสิห่อข้าวเตรียมทำงานมื้ออื่นจ้ะเดี๋ยวผัดปลาหมึกแล้วเฮาเจอกันใหม่เด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบายขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย see you. <laughs>